วันนี้พามาดูนะครับ 3 ชุดห้องนอนที่เรียกได้ว่าเป็นงบประหยัดในโปร New Year Sale ของเรานะครับว่ามีชุดห้องนอนอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พาไปดู 3 ชุดห้องนอนไปกัน ขอพามาชมกันที่ตัวแรกนะครับเริ่มกันที่ชุดห้องนอนอินไว้ตัวนี้ได้ไปเลยของ4อย่างนะครับได้อะไรบ้างมาดูกันเลย1นะครับโต๊ะเครื่องแป้งขนาด60เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็สีขาวนะครับแล้วก็ลายหินสีดำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะสีขาวดำนะครับคุมโทนนะครับกว้าง60เซนติเมตรนะครับและนะครับมีลิ้นชักด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะครับนี่พร้อมใช้งานนะฮะถัดมาเป็นสตูลนั่งนะครับก็ได้ไปเลยนะครับนะนั่งแต่งหน้าทำผมอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ได้ไปแล้ว2ชิ้นนะครับถัดมาชิ้นที่3นะครับเป็นตู้เสื้อผ้านะครับขาดไม่ได้เลยนะฮะ3บานเปิดนะครับขนาด120เซนนะก็ได้ไปเลยนะราวแขวนข้างบนมีให้พร้อมนะแล้วก็ตัวล็อกบานพับนะครับแข็งแรงทนทานนะฮะบานละ4ตัวเลยนะครับผมก็มีลิ้นชักให้2ตัวด้วยนะครับนะ2ลิ้นชักนะครับนะสวยๆเลยนะครับก็นะเป็นสีลายหินนะครับนะตัดด้วยนะครับสีขาวนะขาวดำคุมโทนง่ายมากและสิ่งที่ได้สุดท้ายนะเป็นเตียงนอนนะขนาด5หรือ6ฟุตนะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็สำหรับเตียงนอนนะครับบนหัวเตียงก็จะมีที่วางของให้ด้วยสวยๆเลยนะครับตัวนี้คุมโทนได้ง่ายมากๆในงบประหยัดเพียง 8,790 บาทเท่านั้นเองสำหรับเซตนี้ไม่ถึงหมื่นนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ที่นอนนะครับลองเข้ามาสอบถามนะหรือลองสอบถามผ่านทางเพจได้นะครับว่ามีที่นอนแบบไหนบ้างให้เลือกนะครับก็มีตั้งแต่สปริงธรรมดายัน pocket spring นะหรือยางพาราล้วนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันนะว่าจะเป็นชุดห้องนอนไหนไปกันและถัดมาชุดที่2นะครับที่จะมารีวิววันนี้เป็นชุดไอวอรี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างมาเริ่มกันที่นะครับโต๊ะเครื่องแป้งนะตัวนี้ไอวอรี่นะครับได้ไปเลยความกว้าง60เซนนะมีบานเปิดแล้วก็ช่องเก็บของ4ช่องข้างล่างเลยนะครับข้างกระจกเงาตรงนี้ก็จะมีที่วางนะครับเครื่องสำอางต่างๆนะครับก็ได้ไปเลยนะครับโต๊ะเครื่องแป้ง1ชิ้นแล้วนะครับชิ้นที่2ถัดมานะครับตู้เสื้อผ้าขนาด130เซนนะได้3บานเปิดไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับมีราวแขวนให้นะครับฝั่งหนึ่งนะครับฝั่ง2บานเปิดนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชั้นเอาไว้พับผ้านะครับเก็บนะสำหรับบานที่3นะครับผมนี่ดีไซน์ก็สวยๆเลยนะตัวนี้คุมโทนง่ายอยู่นะครับ3บานเปิดพร้อม1ลิ้นชักใหญ่ๆเลยตรงนี้นะครับสวยงามมากๆนะเก็บผ้าได้เยอะมากๆจุกๆเลยนะครับผมถัดมานะครับเตียงนอนนี่เตียงนอนเลือกได้นะ5หรือ6ฟุตนะครับแล้วก็รวมที่นอนสปริงด้วยนะครับผมก็ได้ทั้งเตียงทั้งที่นอนไปใช้งานเลยนะครับที่นอนสปริงนะครับก็รับประกัน1ปีนะครับผมและที่สำคัญนะตัวนี้มีสิทธิ์แลกซื้อด้วยชั้นวางทีวีนะครับในราคา799 บาทเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับก็ราคาก็อยู่เพียงนะฮะ 12,790 บาทเท่านั้นเองได้ทั้งโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ 60 เซนตู้ขนาด 130 เซนนะครับ3บานเปิด 1 ลิ้นชักนะฮะเตียงนอนนะครับ5หรือ 6 ฟุตนะเลือกได้พร้อมที่นอนนะครับที่นอนสปริงรับประกัน 1 ปี และสิทธิ์แลกซื้อนะครับตู้ชั้นวางทีวีในราคาเพียง 799 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเซตนี้ 12,790 บาทนะครับฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไปกันว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผมไปกันขอปิดไปด้วยนะครับกับชุดสุดท้ายนี้เลยเซ็ตห้องนอนชุดนี้มีชื่อว่าเจสันนะครับตัวนี้ก็เป็นสีนะครับดูสบายตามากนะครับคุมโทนแบบว่าสีไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนะเป็นสีเทานะครับผมก็จะมีตกแต่งด้วยขอบนะครับ rose gold นิดๆหน่อยๆนะครับก็สวยมากเลยนะครับสำหรับเซตนี้ได้อะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับโต๊ะเครื่องแป้งนะครับขนาด 80 เซนติเมตรนะตัวนี้ก็ได้ไปเลยนะครับชั้นวางของเครื่องสำอางนะครับมีตรงนี้เป็นบานเปิดนะครับ2ช่องเก็บของนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับเป็นสตูลนั่งนะครับก็ได้ไปเลยนะครับ2ชิ้นแล้วนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นตู้เสื้อผ้านะครับขนาด 135 นะครับแล้วก็สูง 2 เมตรเลยนะครับตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยสีเทานะครับมี detail ตรงนี้นะครับก็จะมีสี rose gold ทั้งตรงด้ามจับแล้วก็ขอบสีทองตรงนี้นะครับสวยๆเลย 3 บานเปิดนะครับผมข้างในก็มีลิ้นชักให้ด้วย 2 ลิ้นชักนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมเป็นบาน soft close ด้วยนะครับนี่เวลาปิดก็ไม่ต้องกลัวเสียงดังนะฮะก็ได้ไปแล้ว 3 ชิ้นนะครับผมถัดมานะครับเป็นเตียงนอนนะครับขนาด 6 ฟุตนะครับก็ได้ที่นอนไปด้วยก็กลายเป็น 1 2 3 4 5 5 ชิ้นแล้วนะครับที่นอนเป็นที่นอนสปริงนะครับก็ได้ไปเลยนะครับเตียงพร้อมที่นอนนะฮะตัวนี้ขนาด 6 ฟุตนะครับผมดีไซน์ก็สีเทานะครับตัดด้วยขอบทองตกแต่งเป็น detail นะครับผมและสุดท้ายนะครับก็คือได้สิทธิ์แลกซื้อตัวนี้เลยนะครับจริงๆเตียงแข็งแรงมากเดี๋ยววางของให้ดูเลยนี่ นะไม่มีหักไม่มีพังแน่นอนนะครับผมรับน้ำหนักได้ดีมาก ถัดมาเป็นสิทธิ์แลกซื้อนะครับ ตู้หัวเตียงหรือตู้ข้างเตียงนะครับ ในราคาเพียง 399 บาทนะจาก 1,290 บาท ก็ได้ไปเลยของ 5 ชิ้นบวกอีก 1 สิทธิ์แลกซื้อนั่นเองนะครับ สวยๆเลยนะสำหรับรุ่นเจสันตัวนี้นะครับ ราคาก็อยู่เพียงนะฮะ13,990 บาทเท่านั้นเองนะครับนะใครที่ชอบแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ต้องมาถอยกันไปใช้แล้วนะครับสำหรับชุดห้องนอนนะครับ 3 ชุดห้องนอนราคาประหยัดที่เรามารีวิววันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าว่าจะมีชุดห้องนอนอะไรใด ๆ นะครับ มาให้ติดตามบ้างนะครับ ก็รอดูในเพจได้นะครับผม CM Furniture ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ลองเข้ามาดูก่อนได้กับโปร New Year Sale วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย